ก็เดี๋ยวรอเวลาพระคุณท่านพร้อมในตอนนี้คณะเจ้าภาพพร้อมแล้วนะครับ ก็ถ้าพระคุณท่านพร้อมแล้วก็ผมขอกราบนิมนต์นะครับทั้ง9รูป เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในการประกอบพิธี ทำบุญอุทิศนะครับ ก็ ทาง ครอบครัว ของคุณแม่วาสนาเร่งเพียรกับคุณพ่ออุทิศ ดลพิทักษ์นะครับ นำด้วยบุตรธิดาและญาติสนิทมิตรสหาย นะครับได้ตั้งใจ รอวันนี้นะครับครบรอบ1 ปีแล้วก็เป็นวันที่สะดวกในการประกอบพิธี เป็นกุศลอุทิศ แด่ทั้งสองท่านผู้วายชนแม้จะร่วงรับดับขันไป ตามสัจธรรมของชีวิต แต่ว่าความกตัญญูกตเวทีที่อยู่ในจิตใจ ทุกท่านได้ใช้ออกมาเป็นรูปธรรมด้วยการประกอบพิธีมีการตระเตรียมเครื่องไทยธรรม อย่างเรียบร้อยงดงามนะครับ เมื่อพระคุณท่านพร้อมแล้วนะครับผมก็จะได้เรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนณตรงพระพุทธนะครับจะได้เรียนเชิญ ท่านสุภชัยอุตสาเพียรเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่บุตรธิดาของ คุณแม่วาสนาเร่งเพียรและคุณพ่ออุทิศ ดลพิทักษ์ให้ความเคารพนับถือนะครับ ครับพระคุณท่านทั้ง9รูปพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวถวายน้ำปานะพระคุณท่านก็ได้เชิญท่านนั่งโซฟาก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ก็ ครอบครัวของท่านผู้วายชนนะครับ ได้ตระเตรียม เครื่องไทยธรรมน้ำปานะแล้วก็ ภัตตาหาร อุทิศอย่างประณีตนะขาทนีเยนะโภชนีเยนะปณีเตนะของขบของเคี้ยวของฉันอย่างประณีต รวมถึงผ้าไตรบังสุกุลเครื่องไทยธรรม ในปัจจุบันนี้การบำเพ็ญกุศลนั้นก็ ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด -19 นะครับ ซึ่งการกระทำเช่นนี้ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติไม่มีโรคระบาดก็จะนิมนต์พระคุณท่านทั้ง9รูปฉันภัตตาหารณศาลาแห่งนี้ นะครับแต่ว่า ถึงอย่างไรการประกอบพิธีบุญกุศลนั้นก็เป็นบุญครบถ้วนบริบูรณ์ พระคุณท่านจะได้นำภัตตาหารไปฉันที่กุฏิของแต่ละรูปนะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านสุภชัยอุตสาเพียร ญาติผู้ใหญ่ของคุณแม่วาสนาเร่งเพียรและคุณพ่ออุทิศ ดลพิทักษ์นะครับ จุดธูปเทียนณตรงพระพุทธ ส่วนการจุดธูปเทียนหน้ารูปของคุณแม่วาสนาเร่งเพียรและคุณพ่ออุทิศ ดลพิทักษ์ขอเรียนเชิญท่านทันตแพทย์พงศักดิ์ดลพิทักษ์บุตรชาย นะครับของ กดรีโมทนะตอนนี้ท่านสุภชัยอุตสาเพียรเป็นผู้แทนจุดทั้งสองที่นะครับขอขอบพระคุณนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต